สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในปักหลังของเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พลังงานนี้คือพลังงานโดยรวมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพื่อนๆ คนเก่าเผื่อคนใหม่มารับฟัง พลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆ ไม่ได้เจาะจงของใครเป็นพิเศษนะคะ ไม่ได้ไปดูดวงส่วนตัวให้ใครนะคะ เพื่อนๆเนาะ หมายถึงคลิปที่ทำนะคะ เป็นเป็นดวงโดยรวม ก็คืออย่าเอาการดูดวงทั้งหมดไปตัดสินใจว่าเป็นของเราคงไม่ตรงกับทุกคนแล้วค่ะ อยากให้ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ถ้าเป็นความรักไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆมาฟังกันเนาะ นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเลยวันจันทร์แปดเหรียญนะคะ เพื่อนๆ หมอว่าคุณน่าจะมองเห็นลู่ทางการทำมาหากินแล้วนะ อะไรก็ตามที่คุณเคยฝืดเคืองมาก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าเห็นไหมคะ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา นะคะ ไพ่ตรงนี้มันหมายถึงกรรมจักรกงล้อแห่งโชคชะตา ดาวพฤหัส ดาวพฤหัส นะคะ ไพ่ตรงนี้มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ อะไรที่มันเคยแย่มาแน่นอนแหละ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ เช่นถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังรออะไรใหม่ๆ เราต้องมีวิถีทาง มันต้องมีทางไป มันต้องมีทางออกค่ะเพื่อนๆ เราอาจจะมีถ้านะคะบุญกุศลเกื้อหนุน เราจะมีคนมาบอกว่าทำตรงนู้นตรงนี้ หรือเราจะคิดอะไรได้ว่าเราจะทำอะไรนั่นแหละค่ะ นั่นแหละคือ ไพ่นะคะที่จะนำมาซึ่งข่าวดีให้กับคุณ การเงินการทองสะพัดนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ทำมาหากินเกี่ยวกับงานฝีมือบ้าง หรือทำธุรกิจช่วงนี้นะคะ มันไม่ใช่เงินรายได้มาจากทางเดียว ถ้าเป็นแปดเหรียญคำว่าสะพัดมันมาหลายทางนะคะเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆทั้งประจำทั้งงานเสริม หรือไม่ก็ทำอะไรค้าขายคุณก็เอาหมดอะทำให้ความร่ำรวยคุณเกิดขึ้นนะคะ สองถ้วยมี partner หุ้นส่วนคำว่า partner อาจจะเป็นคุณแม่คุณแพ่อ่าคุณแม่คุณเพื่อนคุณพี่คุณน้อง หรือคนรักเราก็ได้บางคนนะคะทำธุรกิจหรือบางสิ่งบางอย่างกับคนรักของเรา เด็กถือไม้เท้าคุณกำลังทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ เช่นนะคะอาจจะเปิดร้านใหม่ทำธุรกิจอะไรก็ตามที่เป็นธุรกิจของเราเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา แน่นอนล่ะค่ะ The Temperance กับ Wheel of Fortune บางคนนะคะ มีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในสายงานของคุณ ในองค์กรคุณนะคะ บางคนก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายสาขาไปที่นู่นไปสาขาอื่น หรือบางท่านก็ออกไปเลยเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ได้นะ แต่ถามว่าคุณมีทิศทางในการไปไหมมินว่าไพ่ขึ้นมาแบบนี้มีนะคะ เพื่อนๆไม่มีทางตันหรอกนะคะ The Judgment นะคะ เป็นไพ่ของอะไรก็ตามที่มันแย่ๆมาถูกไหมเนี่ยไพ่ The Temperance Wheel of Fortune The Judgment เนี่ยเป็นไพ่นะคะ ที่การปรับเปลี่ยนคลี่คลายปัญหาแสงสว่างเพื่อนๆอยู่ปลายอุโมงค์ นะคะ ตรงนี้นะคะ มาดูไพ่ตรงนี้ท่านก็บอกแล้วว่า The Sun ขึ้นน่ะ นะคะ ความรุ่งเรือง ความสดใส แสงสว่างอะ มินว่าวันจันทร์ตอนนั้นมินทำก็ดีนะ ดีขึ้นนะคะ แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์เพื่อนๆนะคะ ไม่มีตันในความคิดนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ Temperance เป็นการปรับเปลี่ยนเป็นการ balance ในตัวเรา หรือนะคะเป็นการปรับเปลี่ยนเป็นความคิดที่เราต้องริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะนะคะ Queen ถือถ้วย คุณอธิษฐานขอพรนะคะ ช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระ เรายังมีฐานบุญนะคะ เกื้อหนุนนำดวงชะตาเราไปในทิศทางที่ดี แต่ถ้าเพื่อนๆทำอะไรอยู่มินบอกเลยมันก็ไม่ได้ง่าย ค่ะไพ่ The Chariot เป็นไพ่รถศึกเพื่อนๆเหนื่อย มีคู่แข่งแต่ว่า ถ้าคุณอ่ามินพูดก่อนนะ The Chariot เป็นตำนานว่าเป็นรถศึกแห่งความพยายามแห่งแห่งความเหนื่อยอย่าลืมนะคะ ขุนศึกที่ไป ทำศึกนะคะเขาเขาเหนื่อยไหมเขามีคู่แข่งขันไหมมี แต่ถ้าคุณลงแข่งลงสอบหรือลงมือทำ เพื่อนๆอย่ากลัวเลยนะคะ คุณประสบความสำเร็จนะมีชัยชนะนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ คุณเป็นคนเก่งอ่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหาจะคลี่คลายไปในทางที่ดี ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานะคะ มันเป็นดวงชะตาที่ปรับเปลี่ยน แล้วถามว่าดีไหมบางคนจบบางสิ่งบางอย่างนะ เช่น คุณจบกับสิ่งเดิมๆ จบกับงานเดิมๆ บางคนก็ออกงาน หรือบางคนจบกับความรักที่มันไม่ไม่ไม่ประเทืองใจเราทำให้เราทุกข์ใจค่ะเพื่อนๆ มันนิ่ง มันเงียบ เป็นสภาวะที่คุณรู้สึกว่า เอ้ยทำไมไปไปกลับกลับทำไมพยายามอยู่หลายรอบทำไมแล้วพยายามแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นมาเลย คุณก็เริ่มรู้สึกว่า คุณอยากจะหลุดตรงนี้ เพื่อเริ่มอะไรใหม่ๆ ไม่ว่างานก็ตาม มันเป็น มันอาจจะเป็นจังหวะที่เราจบเพื่อนๆนะคะ มันเป็นโชคชะตา หมอไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องคอยฟ้าคอยฝนคอยโชคชะตา หมายถึงว่าตัวเราเนี่ยแหละเป็นคนกำหนด แต่บางช่วงบางจังหวะนะคะทำไมเราอาจจะคิดเอ้ยทำไมเราต้องตกงานทำไมเราต้องโยกย้ายทำไมต้องนู่นนี่นั่น คือ บางครั้งมันอาจจะจบเพื่อให้เราได้เริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วมันอาจจะดีกับเราก็ได้ อย่ากลัวอย่ากังวลค่ะเพื่อนๆ เริ่มอะไรใหม่ลุยได้เลย ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดอยากจะทำนะคะ ตรงนี้นะ นะทีนี้มาความรัก ความรักคุณไม่ค่อยอยากจะสนใจเพื่อนๆวันจันทร์ นะคุณมุ่งเน้นเรื่องเงินเรื่องงานประสบความสำเร็จให้กับตัวเองมากกว่า แต่อย่าลืมนะคะ ถึงคุณจะไม่สนใจ คุณก็ยังมีคนเข้าหาคุณ คุณอาจจะพบรักกับคนทางไกลเพื่อนๆนะคะ หรือ ใครก็ตามที่โชคชะตานำพาให้เราได้รู้จัก คุณอาจจะจบกับบางสิ่งบางอย่าง ถ้ามันไม่ใช่สำหรับเรา เพราะว่า The World มันเป็นดาวเสาร์ ดาวแห่งความเหน็ดเหนื่อย หรือเราคิด complete มาทุกสิ่งทุกอย่าง เราเรียนรู้จากอะไรกับคนนี้มาเยอะแล้วนะคะ เมื่อมันไม่ใช่มันต้องจบไปเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ไม่ไม่ได้แปลว่าเรามองหาความรักใหม่หรอก เราอยู่กับตัวเองรักตัวเองนี่แหละค่ะ แต่เราอาจจะเจอใครสักคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อ มาเปลี่ยนมา balance ให้กับเราเขาอาจจะแตกต่างกับเราเช่น เป็นคนไกลเป็นคนต่างประเทศ เป็นคนทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่เดินทางบ่อย เป็นคนไกล หรือเป็นโชคชะตานำพาให้เรา หรือแตกต่างกับเราก็ได้นะ เช่นอายุต่างเรา เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมมีโอกาสแต่ว่าไม่ได้แปลว่าแตกแยกนะคะมันจะเป็นการ balance เข้าหาเราเพื่อนๆตรงนี้ แสงสว่างความสุขลงมือทำได้เลยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เลยความรักก็มีคนเข้ามานะคะคุณมีเสน่ห์นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะเขาจะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้นในตัวเรานะคะตรงนี้มินขอดูความรักที่ผ่านมานิดนึงนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับคนอายุน้อยนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีธนูลัคนาธนู นะคะชาวกรกฎลัคนากรกฎสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคนอายุน้อยด้วยด้วยนะคะ ที่ผ่านมาคุณปิดกั้นมีกำแพงหรือบล็อกอะไรใครไปคะมีคนสองคนอยู่นะคะเนี่ย ขอดูที่ผ่านมาความรักของคุณนะคะวันจันทร์ คิงถือถ้วยนะคะเพื่อนๆธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณยังรู้สึกนึกถึงใครอยู่ก็ได้นะคนวันจันทร์นะคะ รอใครสักคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆไนท์ถือถ้วยที่ผ่านมานะคะความรักความสัมพันธ์ถูกลดสถานะเป็นเพื่อนไหมหรือใครกลับมาง้อคุณหรือเปล่าขอโอกาสคุณไหมนะคะ อืม สี่เหรียญความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณเริ่มรู้สึกว่าอยากกลับมาหันหันมาใส่ใจตัวเรารักตัวเราหรือใครบางคนเขารักแต่ตัวเขานะคะเพื่อนๆ คุณยังดิ่งคุณยังดาวคุณยังคิดถึงสิ่งเก่าๆคนเก่าๆหรือ หรือเราเคยเจ็บและเสียใจแล้วเราก็ยังไม่อยากจะเปิดใจก็ได้นะที่จริงนะคะคุณมีใครสักคนคือเอาง่ายๆคุณมีเสน่ห์นะมีคนมาชอบเรา แต่เราก็ยังนึกถึงแต่สิ่งที่มันล้มมันพังไปหรือความรู้สึกเดิมๆที่เราเจ็บแล้วเราไม่อยากเปิดใจให้ใครนะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็ได้นะ หกดาบเพื่อนๆคุณ move on จากอะไรมานะคะหรือคุณมาพักเบรกพักใจอยู่กับตัวเองก็ได้นะ The World มันเป็นการที่รู้สึกว่าเรา move on กับใครสักคนมาระยะเวลาหนึ่งนะคะที่เป็นวงกลมไปๆกลับๆนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะ สี่ไม้เท้าคุณอาจจะเคยคาดหวังที่จะแต่งงานหรืออยู่กินหรือคบกับใครก็ได้หรือหรือเป็นสถานะเป็นแฟนแล้วก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์คุณรอรอที่สิ่งที่คุณสร้างสิ่งที่คุณทำกับเขามาเยอะเช่นให้ใจให้เยอะสร้างอะไรกับเขามาเยอะแต่ความสัมพันธ์นี้นะคะมันเหมือนว่าเขาไม่ชัดเจนกับเรา The Moon ชาวมีนลัคนามีนหรือเขาแอบทำอะไรลับหลังเราก็ได้นะคะเพื่อนๆมันรู้สึกคลุมเครือมันไม่ชัดเจนอะมันไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ คุณอยากจะเดินหน้านะใช้เวลากับเขามานานแต่ว่ามันมันไม่ใช่อ่ะสามดาบอะค่ะ มันเป็นความรักที่เป็นรักซ้ำซ้อนเช่นคุณไปไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนเรามีคนดึงความสัมพันธ์นี้ทำให้เราเจ็บและเสียใจนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ มีคนใหม่ๆมาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณ อันนี้ชาวราศีกันลัคนากัน คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มเงียบเริ่มนิ่งนะคะเริ่มรู้สึกว่าใช้สติมากกว่าหัวใจแล้วมันเจ็บอะเพื่อนๆตรงนี้นะอยากตัดความสัมพันธ์ออกไปนะตรงนี้นะคะ มาส่องดูกันว่าคนที่คุณรักคนที่คุณคบนะคะเพื่อนๆ หรือคนที่คุณมีประเด็นเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะคนวันจันทร์ นะคะ จัสติกนะคะ ชาวตุลลัคนาตุล เหมือนคุณมีข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างร่วมกันหรือรอเกี่ยวกับเอกสารข้อสัญญา นะคะ หรือเขาต้องตัดสินใจเลือกอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ควีนเหรียญนะคะเพื่อนๆนะคะ เก้าถ้วยคนคนนี้มีอีโก้มีทิฐินะคะเพื่อนๆ เขาก็นิ่งเขาก็เงียบนะคะ คุณไม่ทักมาเขาก็ไม่ทัก เขาบอกว่าเขาก็มีความสุขกับตัวเองนะคะ เติมเต็มให้กับตัวเองได้หรือ เขาไม่ค่อยเติมเต็มให้กับตัวเองเท่าไหร่นะคะไม่คืออย่างนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเติมเติมให้เขาเท่าไหร่ รักเขาเท่าไหร่ เขาก็เหมือนไม่พออะ เพราะว่ามันยังขาดอยู่ถ้วยหนึ่งนะเพื่อนๆนะคะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยง้อด้วย เพราะว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ เขามีคนเข้าหาเยอะก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ห้าเหรียญเพื่อนๆนะคะ ตัวเขาก็รู้สึกนะคะว่าเขาก็โดดเดี่ยว เขาก็น้อยใจนะ แต่เขาก็ไม่ค่อยอยากง้อเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยง้อกัน ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ หรือเขาเขามีปัญหาการเงินก็ได้นะคะ หกถ้วยอาจจะเป็นเรื่องของคุณหรือเรื่องเขากับคนอื่นก็ได้นะ มันเหมือนเขามีสิ่งเดิมๆ คนที่คุยเก่า คนที่เคยคุยแล้วห่างไป นะคะ มีคนกลับมาคุยกับเขาก็ได้ หรือเขารอที่จะคุยกับคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ เนี่ยไนท์ถือถ้วยนะคะเพื่อนๆ เขาอาจจะไป รอไปง้อใคร หรือมีคนมาง้อเขา หรือมีคนเดิมๆก็ได้นะ ไม่รู้ว่าเรื่องของคุณไหมนะคะ ตรงนี้นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือเขาไปคบกับคนอายุน้อยก็ได้นะคะ เจ็ดไม้เท้ามีการปิดกั้น มีกำแพง มีการบล็อกกันไป เหมือนเขาไปเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อนๆนะ งานใหม่ คนใหม่ สิ่งใหม่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะคะ แปดถ้วยนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาถอดใจ เขาเดินจากอะไรมาทั้งที่เขายังรู้สึกรักนี่แหละ มันไม่เติมเต็ม มันมีการไม่เอาใจใส่กัน มันมีการน้อยใจ มีการห่างออกมาแล้วปิดกั้น มีกำแพงก็ได้นะคะ หรือคนที่เขาไปเลือกคบใหม่ๆเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดก็ได้ เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกเงินทองก็ขาดมือ เป็นไปได้นะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะนะคะ มาดูกันว่าใช่คุณไหมนะคะ มาดูกันว่าคนที่คุณคบคนที่คุณดีลด้วย หรือคนที่คุณมีประเด็นนะเขาคิดแล้วรู้สึกไงอะคุณ หกถ้วยเพื่อนๆ มาดูตกตำแหน่งความคิดของเขาหรือ Judgment กับ The World นะคะ คนคนนี้ เขาเหมือนอยากรื้อฟื้นบางสิ่งบางอย่างกับคุณ คนที่คุณเคยคุยแล้วห่างไป นะคะ คนที่เคยจบแล้วห่างไปได้ด้วย หรือแม้แต่คนที่เพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมเพื่อนที่เคยห่างออกไป หรือคนคนเคยคุยกับคุณนะเพื่อนๆนะคะ ใครก็ตามนะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยอ่ะ เขาอยากถูกปลุกสิ่งที่มันเหี่ยวมันแห้งมันหายไป หรือฟื้นกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ อ่ามาค่ะ เด็กถือถ้วยเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ แต่ว่ามันเริ่มจางแล้วล่ะ มันเบาบางนะคะ ที่ผ่านมาเขาบอกนะคะ ตอนนี้เขาไม่มีตังก็ได้นะ <laughs> หรือที่ผ่านมาเขาบอกเขาน้อยใจคุณ เขาเลยหายไปจากชีวิตคุณหรือเปล่า เราไม่เคยดูแลใส่ใจกันนะคะ ตรงนี้เราไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่นะคะ สามดาบนะคะ ที่ผ่านมาคุณหรือเขาทำให้กันและกันเจ็บปวดและเสียใจก็ได้นะ ไพ่อ่านสลับกันได้นะคะ พูดจาทิ่มแทงใจกัน หรือไม่ก็เกี่ยวกับสามเศร้านะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกเสียใจอะมีใครดึงมือที่สามเข้ามานะคะ ไหนถือไม้เท้าเขาอยาก take action คุณก็ได้นะ เขารอ รอวันที่จะคุย รอวันที่จะเคลียร์นะคะ รอวันที่อยากจะ จะกลับมานะคะ เขาบอกคุณเป็นคนเก่งนะ มีความสามารถและเพื่อนๆตรงนี้นะ ความรักบางคนอยู่ไกลกันนะคะ ตอนนี้เขาเครียด เขาคิดเยอะคิดมาก นึกถึงคุณนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ เขาบอกเขาก็มีส่วนผิดที่ทำให้ถ้วยมันล้มไป เขาบอกเขาเสียดายคุณ เสียดาย เสียดายเรื่องราวเก่าๆ วันเก่าๆ นะสิ่งเก่าๆที่เคยมีคุณอยากมาง้อคุณนะ ตอนนี้ ชาววันจันทร์หมออ่านตามไพ่นะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยแหละเคยดูแลเขาดีที่สุด เคยเป็นครอบเป็นครัว เคยคิดจะแต่งงาน เคยคิดจะคบกัน เคยวางแผนจะเป็นครอบครัวหรือเป็นครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ เนี่ยแหละ เขาอยากกลับเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น กรณีคนที่มีประเด็น ส่วนกรณีคนโสดเพื่อนๆหนึ่ง คนคนนี้อยู่ไกลนะคะ หรือชอบเดินทาง หรือเป็นสถาปนิกก็ได้นะคะ เป็นคนต่างชาติก็ได้ หรือคนที่อยู่ไกลนะคะ เขาอยากจะเข้ามาเริ่มจากการเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ นะคะ เป็นคนที่แตกต่างกับคุณก็ได้ อายุที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา แต่คนคนนี้เคยเจ็บและเสียใจ หรือคุณก็ได้นะ เคยเจ็บและเสียใจ เขาบอกการเข้าหาคุณยาก คุณอาจจะยังไม่ลืมอดีตก็ได้นะคะ เขาก็รอนะ รอที่อยากจะคุย รอที่จะคบกับคุณ รอที่จะ take action กับคุณ ตอนนี้เขาเริ่มถอดใจน้อยใจแล้วนะ เพราะคุณรู้สึกคุณแบบไม่ คุณเปิดใจยากอะ่ะ คุณอาจจะเคยเจ็บก็ได้เห็นไหมคะ สามดาบกับห้าถ้วยเนี่ย นะคะ เขาก็คิดเยอะคิดมากเพื่อนๆตรงนี้นะ ตรงนี้ขึ้นมา เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ โอเค เขาอยากคุยกับคุณแหละ ทีนี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์ก่อนนะคะ ใบแรกเลยวันจันทร์นะคะ วันจันทร์คุณเป็นคนนิ่งสงบ คิดแต่เรื่องเงิน คิดแต่เรื่องทอง คิดแต่เรื่องการทำมาหากิน คิดแต่เรื่องลงทุนอะไรดี <laughs> โอ้ คุณนิ่งมากเลยเพื่อนๆวันจันทร์นะคะ ความรักอาจจะมีน้อยในความคิดของคุณ คุณบอกถ้าไม่เจอคนที่เท่าเทียมของคุณเช่นนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ offer คุณ หรือช่วยกันสร้างการทำมาหากิน จริงใจและมั่นคงปลอดภัย คุณจะไม่อยากรับแล้ว แต่แน่นอนล่ะคุณจะเจอคนที่ช่วยกันสร้างทำมาหากินร่วมกับคุณนะไพ่คู่ออกมาเพื่อนๆ คุณจะเจอใครสักคนที่เข้ามา support ความคิดและจิตใจเกื้อกูลกันและกันนะคะ วันจันทร์นะคะ ตรงนี้นะนะคะ คนโสดนะคะ เดินหน้าสู่ชัยชนะแต่ค่อยเป็นค่อยๆไปเรียนรู้กันไปช่วยกันสร้างครอบครัวเพื่อนๆมีใครสักคนที่จะมาเติมเต็มหัวใจคุณนะคนวันจันทร์ นะคะความรักนี้จะพิถีพิถันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่เอาใจใส่กันอย่างสม่ำเสมอไม่รีบไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆนะ จัสติกมีความเท่าเทียมกันเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะคะตรงนี้นะ นะคะ The Magician นะคะแน่นอนแหละเขาเป็นคนที่ใช่นะคะเพื่อนๆเริ่มต้นใหม่ๆมันดีสำหรับคนที่โสดนะเพื่อนๆตรงนี้คนที่จะเข้ามาเติมเต็มเข้ามาคบกันแล้วรวย นะคุณเห็นไหมคู่คิงกับคู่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 เหรียญทองเนี่ยเพื่อนๆนะ คบกันแล้วคุณมีหัวคิดไอเดียเรื่องเงินเรื่องงานพอๆกัน เข้ากันด้วยธาตุอะ หมอไม่ได้บอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวหมอพออธิบายนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปดูดวงที่ไหนไม่ว่าจะจับวันเดือนปีเกิดตกฟากผูกดวงหากันหรือแม้แต่ไพ่ยิปซีที่เป็นคู่เขาจะดูแค่ว่าดวงสมพงษ์แล้วเขาก็จะบอกวิธีแก้คือการเสริมดวงนะเพื่อนๆอันนี้เสริมดวงนะ ไม่ว่าจะไพ่คู่ไม่ว่าจะไพ่ ผูกดวงแล้วเป็นคู่กันก็ตามหมายถึงดวงคู่นะคะแต่ถ้าคุณความรักมันไม่ใช่ว่าผูกดวงแล้วเป็นคู่กัน ได้ตลอดรอดฝั่งหมอพูดว่าตลอดรอดฝั่งนะคะถ้าผูกดวงแล้วคู่กันแต่ พฤติกรรมการกระทำไม่ใช่คู่สมมติดวงเป็นคู่แต่อีกคนนึงนอกใจเราตลอดเวลานะคะทำตัวไม่ค่อยศีลเสมอเราคบกันไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆดวงคู่กันแล้ว เวลาพฤติกรรมการกระทำเราสมพงษ์กันแล้วเรารักและซื่อสัตย์ให้เกียรติกัน นะศีลเสมอกันแล้วอ่ะเราจะไปตลอดรอดฝั่งได้อันนี้มินอธิบายนะคะมันเรื่องจริงศีลต้องเสมอกัน นะคะคุณจะได้เจอใครสักคนที่หมอบอกว่าดวงสมพงษ์นะคะ คบกันเข้ากันด้วยธาตุหมายถึงว่าเงินทองร่ำรวยมั่นคงช่วยกันสร้างอนาคตแต่ความรักที่ดีงามคือซื่อสัตย์และจริงใจกันนะคะเพื่อนๆนะคะเมตตาต่อกันนะความรักของคุณอาจจะเป็นคนทางไกล แต่ไม่ไกลหรอกค่ะเพื่อนๆถ้าใจเรารักกันและใช่คู่ของกัน นะคะ งานเยอะงานมากด้วยวันจันทร์นะคะเดมเพลสนะคะตรงนี้นะ หนึ่งไม้เท้านะคะ โอเคควีนคิงถือไม้เท้า ความรักนะคะเพื่อนๆมาพร้อมกับการเงินการทองที่มั่นคงจะมีคนเข้ามาเติมเต็มหัวใจเราเริ่มต้นด้วยความรักที่เกี่ยวกับการเงินการงาน support กันและกันนะคะถ้าหกไม้เท้ากับแปดเหรียญขึ้นมาไม่ได้รีบร้อนนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าสามวันสิบวันปีหนึ่งทักกันมาไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแปดเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของถ้าความรักนี่ช้าแต่ไม่ไม่ได้แปลว่าความหมายแบบนั้นนะคะแปดเหรียญเห็นไหมคะที่เขาสม่ำเสมอตอกเหรียญพิถีพิถันหกไม้เท้าอย่าลืมนะคะเป็นไพ่ victory แห่งความสำเร็จแสดงว่าความรักของความสัมพันธ์คุณ จะค่อยเป็นค่อยไปให้เกียรติกันและกันนะคะแต่พิถีพิถันคือคุยกันทุกวันนะคะช่วยกันสร้างอนาคตมุ่งหมายไปในทางเดียวกันเห็นไหมคะความรักคือความเข้าใจและยุติธรรมเสมอต้นเสมอปลายคุณจะได้เจอคนนั้นคนโสดนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วหมอขอ ขอดูคนรักที่มีประเด็นบ้างเป็นยังไงนะคะสักเล็กน้อยนะะคนที่มีประเด็นบ้างล่ะ คนที่มีประเด็นจะเป็นยังไงบ้าง ถึงเวลาที่คุณต้อง move แล้วเพื่อนๆนะคะ ถึงเวลาที่คุณต้องใช้สติและใช้ปัญญานะคะ หาเหตุผล เออจบนะ คุณเหนื่อยเยอะ คุณบอกคุณจบแล้ว คุณพอแล้ว อันนี้หมอเห็นไพ่นะ สำหรับคนที่เหนื่อยอะไรกันมาเยอะ มันหมดวิบากกรรมต่อกันแล้วนะคะ บางท่านนะ นะคะ ทีนี้มาดูการเงินการงานนะคะเพื่อนๆ การเงินการงาน อ่า นะคะ ไพ่ไฮโรแฟนขึ้นมาบางคนชอบสวดมนต์ชอบไหว้พระนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำบุญทำทานเป็นฐานของบุญกุศลนะคะ ที่จะให้เราประสบความสำเร็จ ที่ ที่จะทำให้เราราบรื่นนะคะ นะคะ ที่จริงเรานี่แหละค่ะ ทำงานหาเงินถูกไหมคะ ด้วยความขยันขันแข็งด้วยวิริยะอุตสาหะ หมอพูดอย่างนั้น แต่ว่าฐานบุญกุศลของเราเป็นตัวเสริมดวงทำให้เราราบรื่นถูกไหมคะ อ่า นะคะ คุณยังมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนบางท่าน เด็กถือไม้เท้าแน่นอนล่ะค่ะ เห็นไหม คุณคิดจะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เช่น บางคนก็ออกงานมาเพื่อมาเริ่มธุรกิจของเราไม่ว่าจะตั้งใจออกหรือไม่ตั้งใจนะคะ หนทางมันมีเสมอนะคะ เพื่อนๆอย่าท้อ แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์นะคะ ตรงนี้นะ การค้าการขายเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ลุยได้เลยเห็นไหมคะ สามเหรียญคุณยังมีฐานลูกค้าเข้ามาอุดหนุนทั้งเก่าและใหม่นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ นะคะสี่ไม้เท้านะคะ เกี่ยวกับรัฐราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ เป็นไปได้อย่างราบรื่น สอบแข่งขัน มีโอกาสนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ The Fool ใครที่ว่างงานอยู่ คุณหาโอกาสได้เลยว่าคุณอาจจะลงทุนทำอะไรก็ได้นะคะ ขายของก็ได้นะ นะคะ หรืองานฟรีแลนซ์นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยเพื่อนๆนะคะ สิบเหรียญนะคะ คุณจะได้เงินก้อน หรือไม่ก็เกี่ยวกับการค้าขายธุรกิจอสังหาพวกนี้นะคะ บางคนต่อเติมบ้านใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะหนึ่งไม้เท้านะคะ มีโอกาสได้งานใหม่ๆ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆนะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ เดินทางได้เงินนะคะ เพื่อให้ตรงนี้นะ ได้เงินนะคะ เป็นการขยับขยายและเริ่มต้นใหม่นะคะ ของวันจันทร์ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถค่ะ เพื่อนๆ อย่าท้ออย่าถอยนะ ไพ่ของคุณออกมาดีมากสำหรับคนที่เริ่มอะไรใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ แน่นอนแหละถ้าการทำงานนะคะ อย่าเพิ่งหัวร้อนใจร้อนนะ อย่าปุมบามนะคะ อย่าใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีคนหัวร้อนใจร้อนใส่เราบ้าง อาจจะอึดอัดบ้างกับหัวหน้างานกับเพื่อนร่วมงาน แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณจะเคลียร์ได้ รายจ่ายมีนะคะ เพื่อนๆวันจันทร์ รายจ่ายก็มีแต่รายรับเข้ามาเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ สามไม้เท้าเป็นการขยับขยายไพ่ใต้สำรับยังเป็นควีนถือเหรียญเลยค่ะเพื่อนๆ มั่นคง คุณเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์ ถ้าคุณทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คำว่าธุรกิจส่วนตัวมันจะเริ่มจากการเล็กๆก็ได้นะเพื่อนๆเห็นไหม บางคนก็ขายน้ำปั่นกาแฟ นะคะ พวกนี้อะไรก็ตามที่คุณเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณมีหนทางเสมอ คุณถือเหรียญอยู่ในมือแปลว่าคุณ คุณทำธุรกิจส่วนตัวได้ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมายถึงต้องมีประสบการณ์นะคะ ต้องปรับเปลี่ยนต้อง balance อะไรบางอย่างนะคะ เพื่อนๆนะ ไม่ใช่ว่าพอทำธุรกิจได้ก็ออกมาทำเลยไม่ใช่นะคะ คุณมีวิถีชีวิตอยู่แล้ว ถ้าทุกคน ถ้าสมมติคุณออกงานมาหรือตกงานหรือหาอะไรใหม่ๆ คุณลองดูนะคะ เพื่อนๆ วิถีชีวิตของคุณมีทางไปเสมอ นะคะ ไพ่ของคุณออกมาดีด้วย อ่า หมอขอไพ่แนะนำนะคะ สุดท้ายละของคนวันจันทร์ อืม เก้าเหรียญเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อน ช่วงนี้ธุรกิจการค้าการขายส่วนตัวบูมนะคะ โห ร่ำรวยมั่นคงนะคะ ชาววันจันทร์ สิบเหรียญ นะคะ ตอนนี้ประสบความสำเร็จเดินหน้าได้เลย ลุยได้เลย ถ้าคุณอยากทำอะไรนะคะ เหนื่อยแต่รวย เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จ การ การพูดการเจรจานำมาซึ่งผลประโยชน์นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ เนี่ยเป็นการขยับขยายเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ดวงชะตาคุณได้ปรับเปลี่ยนให้หมุนไปในทางที่ดีนะคะ เพื่อนๆขนาดมินเปิดอันนี้ยังได้ The Sun แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ The Temperance มันเป็นโอกาสมันเป็นจังหวะของคุณที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถามว่าดีไหมดีนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ดวงคนวันจันทร์อะ ยังดีนะคะ ดีมาต่อเนื่อง นะคะ ดีสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่ไม่หยุดนิ่ง คุณจะมีทางออกคุณจะมีทางไปค่ะ มินบอกเลย ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆวันจันทร์ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้ แอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย สวัสดีค่ะ